ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูปิติญา อาจไชยชาญค่ะ ครูเปิ้ลน้อยนะคะ จากคอมพิวเตอร์กราฟิก วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ค่ะ วันนี้ชื่อผลงานของเปิ้ลนะคะ จะเป็นทักษะการเรียนรู้ในการบูรณาการกราฟิกวีดิทัศน์ค่ะ โดยยึดหลักการบริหารงานคุณภาพ PDCA นะคะ
10 นาที
เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่า PDCA ของเราเป็นยังไงนะคะ
สุดท้ายนะครับ ท่านกรรมการ
จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ เรามีอยู่ 2 ข้อนะคะ
ถ้าท่านเสร็จเรียบร้อยขอเชิญท่านที่โต๊ะ
ข้อแรกค่ะ มีให้นักเรียนนะคะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายที่มา
นะครับด้านหน้าเวทีพักผ่อนครับ
ขอบเขตของงานกราฟิกและขั้นตอนการผลิตวิดิทัศน์พื้นฐาน
มานั่งพักสักแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณอาจารย์มานิตมากค่ะนะคะที่เป็นกรรมการจับเวลา
นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ สามารถประยุกต์ใช้เครื่องมือ โปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆนะคะ เพื่อการเผยแพร่
เชิญห้อง
ผลงานนะคะ สู่โซเชียลมีเดียค่ะ
ค่ะ ไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่
ทีนี้ที่มาและปัญหานะคะ
พักผ่อน เขาใช้คำว่าพักผ่อน
ที่มาและปัญหาก็คือส่วนมากเด็ก
ทุกคนนะคะทุกคนตอนนี้เก็บของออกไปหมดเลยค่ะยกเว้นป้ายไวนิลนะคะทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวครูป้อมจะเคลียร์โต๊ะทั้งหมดค่ะนะคะ
ศิลปกรรมนะคะ เรา มีการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในห้องเรียนอยู่แล้ว ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนะคะ
ครูป้อมจะ เคลียร์โต๊ะและเคลียร์ห้องด้วยนะคะ
เราได้ทำการเรียนการสอนตามปกติค่ะทั้งทฤษฎีแล้วก็
ยกออกไปเลยนะคะยกออกไปเลยแต่อย่ากลับบ้านนะ
ปฏิบัติซึ่งคุณครูนะคะจะเป็นผู้ทำการเรียนการสอนให้
อย่ากลับบ้าน
แต่บรรยากาศในห้องเรียนก็คือเด็กนักเรียนสามารถปฏิบัติได้
ยกของออกไปเลยค่ะ
เด็กนักเรียนสามารถจำได้ ยังโอเคกันอยู่ แต่เมื่อสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เปลี่ยนไปค่ะ อย่างเช่นกลับบ้านหรือกลับหอพักนะคะ
เบรกเลยนะคะเบรกไปเลยแล้วครูป้อมขอเวลานิดนึงในการจัดห้องเนาะ
จะทำให้เด็กเนี่ย ไม่ได้ทักษะจากการเรียนรู้ก็คือลืมบ้างไม่ทำงานบ้างนะคะ
นะคะ
ทีนี้เราก็เลยมีกระบวนการ PDCA ขึ้นมานะคะ อย่าง step แรกเราใช้ของ do ค่ะ ขั้นการเรียนการสอน นอกจากจะสอนในห้องเรียนตามปกติแล้วนะคะ เรายังมีสื่อการเรียนการสอนซึ่งเป็น CAI ค่ะ และ PowerPoint อยู่นะคะ ซึ่งในกระบวนการการเรียนการสอนของเรา เราได้บูรณาการ ICT อย่างไร ก็คือการใช้ระบบ IMS ในการช่วยในการเช็คชื่อและคะแนนเก็บนะคะ ใน step ที่ 2 ค่ะ ยังเป็น do อยู่นะคะ เป็นขั้นตอนการเรียนรู้เครื่องมือในการปฏิบัติ เราจะเน้นไปที่โปรแกรม Premiere ค่ะในการปฏิบัติ และก่อนที่จะตัดต่อเป็น เราจะต้องมีการเขียน Storyboard เป็น ซึ่งศิลปกรรมจะเขียน Storyboard แบบ Drawing อยู่แล้ว แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนค่ะ เราเลยมีการใช้ World Wide Web Storyboard That นะคะ ช่วยในการทำ Storyboard เพื่อให้งานเนี่ย มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้น และก็รวดเร็วเพิ่มขึ้น เป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยมี Active ในการทำงาน เพราะว่าทำกับคอมพิวเตอร์ก็จะง่ายขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วส่วน PS กับ AI ซึ่งจริงๆ พื้นฐานเด็กเป็นอยู่แล้ว เราแค่ปรับ 2 โปรแกรมเนี้ยเอามาใช้เพื่องานกราฟิกวิดิทัศน์ค่ะ พอมา step ที่ 3 step ที่ 3 จะมีทั้ง plan do แล้วก็เช็คนะคะ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนในการ เตรียมข้อมูลในการจัดทำชิ้นงาน อย่างงานกราฟิกวิดิทัศน์ค่ะ เราจะต้องมีการถ่ายทำการทำ storyboard ซึ่งในการถ่ายทำหรือ location การทำงาน เราไม่สามารถตามดูเด็กได้ เราก็จะใช้ สิ่งที่เด็กใช้อยู่ประจำก็คือ LINE สร้างกลุ่มขึ้นมาเพื่อในการเช็คว่าเขาทำอะไรอยู่ทำอะไรที่ไหน และมีการส่งงานค่ะ ผ่านทาง LINE นี่แหละ แต่ฝากขึ้น Google Drive ก็มาจับมือสมัครGmail กันต่อเพื่อให้ได้ใช้ Google Drive กันทุกคนอย่างนี้ค่ะ
อาจารย์เชิญนอกห้องเลยนะคะอาจารย์เชิญนอกห้องเลยเพราะเดี๋ยวครูป้อมจะปิดห้อง
พอ step สุดท้ายค่ะ step ที่ 4เป็น
ด้านหลังนะคะจะเหลือห้องเดียว
ขั้นการสรุปผลเด็กจะสามารถเลือกโปรแกรมการใช้งานในการผลิตผลงานได้
เนาะ
จากนั้นเมื่อผลิตผลงานเสร็จค่ะ เด็กสามารถนำผลงานเนี่ยออกมาในรูปแบบไฟล์ต่างๆ ได้ และสามารถเผยแพร่ค่ะ ลงโซเชียลของตนเองได้ ถ้าเป็นในรายวิชาพื้นฐานก็จะเป็นพวกโปรไฟล์แนะนำตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ เป็นขั้นต้นในการที่ว่าทำวิดีทัศน์ได้ มาข้างล่างค่ะเป็นผลสัมฤทธิ์ เมื่อมีการทำกระบวนการทุกอย่างเงี้ยเสร็จ เด็กสามารถทำ production ของตัวเองได้ ในช่วงที่ การเรียนการสอนพอดีว่ามีการประกวดแข่งขันเข้ามา เราก็เลยใช้การประกวดแข่งขันเนี่ยเข้ามาในรายวิชาของเราเพื่อให้เด็กทำผลงานก็ได้ไปแข่งด้วย แล้วก็ได้ผลงานที่เรียนด้วยก็ได้รางวัลกลับมา 3 รางวัลค่ะ ทั้งนี้ที่เราใช้ PDCA เพราะว่าเน้นกระบวนการการทำงานที่เป็นทีม เพราะเราไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ ฉะนั้นมันก็ต้องมีการระบุตำแหน่งที่ชัดเจน เด็กก็จะสามารถจัดการทีม แล้วก็จัดการ งานของตัวเองได้ค่ะ สวัสดีค่ะ